ครับ ตอนแรกว่าสิออกเดินทางเที่ยงคืนนี่แหละก็เลย เปลี่ยนแผนใหม่เพราะว่าคุณแอนเล่นอุบลเนี่ยเพิ่นไปแสดงอุบลงานกาชาดเดชอุดมเนี่ยฮะขึ้นเวทีประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยเลิก 5 ทุ่มครึ่งเขาก็จะกลับมาขอนแก่นก็สิอยู่กับเมียจาก 3-4 ชั่วโมงก่อนตอนเช้า <laughs> ให้ซ้ำเศร้าสักก่อนได้ไหมเนาะ <laughs> เมาหยอกเรื่องบ่แม่นลามก บ่แม่นว่าเฮามีแสงมี power เฮาเป็นศิลปินเฮามีคนมีแฟนคลับมี FC แล้วเฮาสิเฮ็ดหยังได้ทุกอย่างเด้ครับ ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งหนาว ยิ่ง มีแสงเท่าไหร่ยิ่งต้องระวังในการ วางตัวในการใช้ชีวิตครับ เพราะว่าคนฮักก็มีคนซังก็มีมันก็มองได้หลายมุม ติดต่อเพื่อนไม่ได้3 วันแล้วโอ้ยครับขอให้ ปลอดภัยทุกคนเลยครับ นั่นบอสก็ได้ <laughs> เอ็นดู เนี่ยที่แรกผมมาสิเดินทางขึ้นนี่แหละ นะครับ พอดีมาเมื่อเช้านี่ผมจากเพชรบูรณ์มาขอนแก่นกับ3 ชั่วโมงนะครับ มาหอดกับ ว่ามันสิได้ อยู่เทิงห้องน้ำกัน มาหอดปุ๊บกับเที่ยงบ่ายแล้ว ก็มีโปรแกรมว่าสิไปทำบุญก็เลยมาหอดกินข้าวอาบน้ำยานก็เฮ็ดกับข้าวอยู่ทั้งลางก็อาบน้ำไปแล้วก็ไปทำบุญกันเลยไปทำบุญแล้วเรียบร้อยบ่าย 3มาเขาก็ต้องแต่งหน้า เขาก็ต้องแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วเขาก็ไปงาน คันได้อยู่น้ำกันตั้งแต่เมื่อเช้านี่ก็สิเดินทางเลยล่ะคืนนี่อันนี้มันบ่ทันได้อยู่น้ำกัน <laughs> ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่กลับเป็นตอน ไปสิเขากรุงเทพตอนเช้า ถาคุณแอนกลับมาก่อน ตอนนี้สงขลาอำเภอเมืองบางพื้นที่เขาตัดน้ำประปาทั่วพื้นที่ค่ะน้ำไม่ไหลและไฟฟ้า บ้างก็ตัดกระแสไฟฟ้า นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ลำบากที่สุดครับ เราก็ช่วยกันนะครับโอนไปตามองค์กรต่างๆที่เชื่อถือได้สภากาชาดไทย นะครับหรือองค์กรต่างๆที่เฮาก็เช็คดีๆครับ เฮาอย่าโอนไว้หลายเด้อพังเทือก็ได้โอนให้ตาบอยศิริชัยนี่ไว้ๆนี่ กดลิงก์ที่ปักหมุดเนี่ย ซื้อบัตรกลุ่มปีนี่โอนเร็วๆโหลดเฮาก็สิได้เบิ่ง สิได้ยิ้มได้หัวในน้ำกันในกลุ่มปิดในแต่ละรอบแต่ละ EP สิได้สนับสนุนกัน นะครับโอนให้ ซื้อบัตรกลุ่มปิดนี่โอนเร็วๆโหลด <laughs> เอา อะไรอ่ะ โอ้มันนี่มาแก่ ว้า หนูชื่อ อะไร น้องเพชรลูกสาวใคร ลูกสาวแม่แอน ลูกสาวพ่อบอย
สาวพ่อบอย
เพชรปุริสาย
เพชรปุริสาย
แผ่เสียงในหัว
แม่ แกได้ไหม
จ้า แก ช่วยหน่อย แกยังไงอ่ะ
เราจะแกะแบบนี้ ให้เราออกมาแม่
นี่ไงมันออกมาแล้วเนี่ยมาม่าช้างน้อยเนี่ยหนูชอบชอบนะ
หนูชอบปากแม่
กินบ่อยไม่ดีนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไหนพ่อกินด้วยหน่อยชิ ต่างคนต่างเหตุงานเนาะคุณแอนก็ต้องไปวงของแอนผมก็ไปวงของผม เวลาอยู่น้ำกันมันก็หน่อยอยู่แล้ววันนี้หังมีลูกวันนี้ กลับมาบ้านนั่นสิก็ต้องอยากอยู่น้ำลูกต้องแบ่งเวลาให้ลูกด้วย เวลาที่อยู่น้ำกันมันก็เลยแบบจากหน่อยอยู่แล้วหังน้อยลงไปอีก แต่มันก็ต้องมี อย่าจิบหลายได้บอดเดี๋ยวมันสิหลับก่อน พอซึมๆนี่แหละเอาหลับตอนนี้ก็ดีเด้ ตื่นขึ้นมามันสิได้มีพลัง
พ่อเราไปดูกับแม่แตน
อะไรอ่ะ
แล้วไปดูกับแม่แตน
อยู่กับพ่อทำไม่ได้เหรอ หนูไม่อยากอยู่กับพ่อเหรอ
หนูรักพ่อค่ะ
หนูรักพ่อเอ้ยรักพ่อก็อยู่กับพ่อหน่อยจี
หนูไปหาแม่แตน
โอ้ ไปหายายแตน เดี๋ยวมาหาพ่อใหม่นะ จ้า นี่ก็มีพี่เลี้ยงครับมาช่วยดูที่เพื่อที่จะเตรียมเข้าโรงเรียน กลุ่มผิดเมื่อไหร่ก็โอนวันแรกอย่างไวเลยค่ะขอบคุณครับไอทิดเพชรคนสวย เขาก็มีความอ่อนโยนอยู่น้องเพชรมีความอ่อนหวานอ่อนโยนอยู่ นะครับ แต่เราก็ไม่ได้บังคับลูกเลยครับให้เขาใช้ชีวิตในแบบที่เขา อยากเป็นเลยให้เขาอารมณ์ดีให้เขาเป็นเด็กอารมณ์ดีมีน้ำใจ มีความเข้าใจให้เขาเรียนรู้คนและโดยเฉพาะนะครับคือตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าน้องเพชรน้องพลอยนี่ก็ เป็นที่รักของ ชาวเน็ตหรือว่าคนเล่นโซเชียลต่างๆนะครับก็ติดตามมากันหลายพอลูกโตขึ้นมาลูกก็อยู่ใน คือเกิดมาเนี่ยอยู่กับโซเชียลเลย อันดับแรกถ้าเขารู้เรื่องเนี่ยเราก็จะพยายามปลูกฝังว่าให้เขาอยู่กับโซเชียลให้ได้ อยู่กับคนให้ได้แล้วก็เข้าใจว่ามันคืออะไร เขาสิบ่ได้ toxic เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่สิแบบ ใช่ไหมฮะ กะสิ ให้เขาอยู่ แล้วก็เข้าใจกับสังคมโซเชียลเฮาแล้วก็แยกให้ออกว่า อันไหน fake อันไหน จริง อันไหนใช่อันไหนไม่ใช่ ขอบคุณครับผมใครที่เข้ากลุ่มแล้วขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่ โอนแล้วแต่ว่ายังส่งสลิปเข้ากลุ่มไม่ได้ก็ส่งไปที่เฟซส่วนตัวผมได้เลยครับผม เข้าห้องเรียนวันนี้ <laughs> วลาลัดคือบ่เห็น ใบหูเด็กสองคนนี้สวยมาก ครับคันถามเฮาเนาะเป็นพอเฮากะกำลังได้แง่งเลยเด้ขนาดซ้ำนี่นึงก็ได้แง่งแล้วเข้าใจคนมีลูกนะครับเข้าใจเพิ่นบอกว่า แง่งลูกแง่งหลานนี่มันแม่นอีหลีนี่ฮะ ชอบบอยพูดตรงๆดีไม่เคยตั๋วลูกบ้านโอ้ผมตั๋วคนบ่เป็นดอก คันบ่จำเป็น โตขึ้นพ่อไว้หนวดเลยมีลูกสาวสวยมาก โอ้ยที่จริงถ้าใครมาเจอผมในเบื้องหลังจริงๆจะ รู้ว่าผม เสื้อบอทุกคน เหมือนกับจะเป็นคนที่จริงผมก็อารมณ์ดีอยู่เลยแต่ว่า คนในบ้านนี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ใช่กลัวหรอกเกรงใจนะครับเพราะ คือเราก็เป็นคนที่แบบ รับฟังความคิดเห็นคนอื่นเอาตามคนอื่นแหละแต่พอสุดท้ายมาถ้าเราบอกว่าไม่ก็คือทุกคนก็ต้องยอมรับตามเฮา ทั้งในการดูแลจัดการวงต่างๆนะครับการใส่ชีวิตการว่างโตกับลูกน้องที่ลูกน้องผมบ่มีผู้ใดกล้ามาอยู่ไกลผมเด้ ทั้งที่จริงๆแล้วก็เป็นคนเป็นกันเองแล้วก็ให้เกียรติทุกคน แต่ว่าเขามาแล้วเขาย่านเขาว่า คนในบ้านสิก็ย่าน ขอบคุณป้าหนิงครับนี่พี่ๆทีมแอดมินนะฮะขายบัตรซอยกันเด้อขอบคุณแอดมินบ้านแฟนด้วยนะครับนี่เปิด กิจกรรมลงขัน หยอดกระปุกเพื่อของมาไล่สำหรับรอบออนทัวร์ นะครับก็มีแม่เพนนะฮะตั้งต้นให้ 20,000 อยากมีลูกชายไหมคะ พ่อได้เลี้ยงลูกสาว พ่อได้เลี้ยงลูกสาว อ๋ออยากมีลูกสาวแล้วอยากมีลูกชายบองสิบ่ครับอยากมี ที่จริงมันมี อย่าให้ลูกบ้านผิดหวังเด้อตอนเช้าโอ้ ผมนี่ของแท้ ไอ มีคนเสียเอาแฝดมาให้อีกเนี่ยแต่ว่าผมว่ามันพอดีกับครอบครัวเราแล้ว แล้วก็เป็นแฝดลูกครึ่งด้วย เขาเอาไปที่บ้านระเบียบ เพิ่นเลยส่งมา ซึ่ง story ก็คล้ายๆกันกับน้องเพชรน้องพลอยแต่เรามีความรู้สึกว่า เรามันพอดีแล้วกับครอบครัว นะครับขันซิมี่กะ มีลูกเจ้าของ ติดน้องแฝดมากขอบพระคุณครับ ถ้าผมเอาให้ดูในไลฟ์สดก็คงจะไม่เหมาะแต่น่ารักมากเลยครับประมาณ1 ปี อย่าว่าแต่ ในบ้านแต่ข่อยแฟนคลับยังเกรงอยู่จะบอส หาแนวมาเว้าหยอกแน่เร็วๆก่อนนอนนี่ นอนถามเมีย ตอนนี้อยู่ในกลุ่มเท่าไหร่แล้วครับเข้าไปดูก่อนเด้อ เข้าไปดูก่อน แอดมินกำลังดึงเข้ากลุ่มครับ EP 7นะ อยู่ในกลุ่มตอนนี้ 1,000 คนแล้วนะครับผมอยู่ในกลุ่มตอนนี้ 1,000 คนแล้ว นะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับเหมาเดือนธันวาคม355 บาทซื้อเป็นรอบ EP ที่ 7 นี้นะครับ125 บาทใช่ไหมฮะ ซื้อเหมาเป็นรอบ125 บาท ซื้อแค่รอบ EP 7 125 บาทเดี๋ยวผมจะ แถมไลฟ์พรุ่งนี้นะครับเอาโทรศัพท์ไลฟ์บรรยากาศนะครับใจเกินร้อย แล้วก็มีเวทีของโตเกียวมิวสิกแบบเต็มวงเลย2 วงโชว์ด้วยกันแฟนคลับไปเจอกันหลายๆเด้อ ไปเจอกันเยอะๆนะพรุ่งนี้นะแฟนคลับฝากเนื้อฝากตัวกับคุณย่าคุณยายพี่ๆแม่ๆ FC บ้านน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับ บ้านโตเกียวมิวสิกมืออื่นทั้งก็สิได้ไปเห็นกันละผู้ใดบ่เคยเห็นกันก็สิได้เบิ่งกันเห็นกันมืออื่นนี่ล่ะ ต้องบอกป้าใหม่เผื่อเราอยากได้ลูก ใหม่แล้วก็ ที่จริงน้องไม้มีลูกสาวนะครับมีลูกที่เป็นลูกของตัวเองซึ่งน้องก็ ถ้าคนติดตามน้องน้องก็เล่าอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับแต่เปิดเผยว่ามีลูกแต่ก็ดูแล นี่แหละทึ่งเพิ่นกะ งานเพิ่นกะชุกเนาะตอนนี้งานกะหลาย นะครับ เดี๋ยวปีหน้าไป on tour ต่างประเทศน้องก็มาหรอกบอสได้พักผ่อนใช่ครับ ไป10ประเทศนะครับยุโรปเดือนกรกฎาคมเดินทางวันที่1แล้วกลับวันที่2สิงหาคม นะครับก็ประมาณ1เดือนเต็มๆนะครับที่จะไปอยู่ยุโรปก็จะมีงานแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่ก็คือได้หยุดพักผ่อน แต่ที่จริงมีงานตามร้านตามมีอย่างอยู่ที่แบบเขาเสนอมาแบบเราอยากไปรับจ็อบไปหาพิเศษแต่ก็ไม่อยากไป นะครับก็รอขึ้นเป็นคอนเสิร์ตที่มัน ชัวร์ๆชัดเจนดีกว่า เมาครับเมา อยากมีก็ทำการบ้านให้ขยันหน่อยมัน เหตุอยู่เด้ครับ แต่ว่ามันอาจสิบุญเฮาบ่ทันได้ฮอดบ่จักนะมันก็บ่คือกันดอกบางคน อยู่นำกันเป็น10ปียังบ่มีเลยก็บอกบ่ถูก นะก็ไปตรวจแล้วครับทั้งสองทั้งแอนทั้งผมหมอก็บอกว่ามีสามารถมีลูกได้ เฮ็ดบ่ถือหลักติจังใดผมคือ เรียนรู้อยู่ เอาอีกค่ะแฝดชายเหมาะสมมากรวยขนาดนี้ต้องให้มีแฝดชายนะคะระดับโลกไปเลยโอ้โห ไปฮันนีมูนไปเฮ็ดงาน มันก็บุญวาสนาของคนมันไม่เหมือนกันเนาะมันบ่เป็นว่า บ่มีน้ำยามีน้ำยาหรือบ่มีน้ำยา หรือ บ่เฮ็ดการบ้านจังซี่มันบ่ฮู้นำกันดอกแนวจังซี่ เฮาก็มั่นใจเจ้าของคักเติบอยู่ แต่บุญมันอาจสิบ่ทันได้ฮอดบ่ทันได้มี เนาะก็อยู่นำกันอีหลีล่ะค่ะ4ปีเนาะครับ1เดือนเป็นตาคึดฮอดแท้เขาพยายาม ที่จริงคุณแอนเขาไม่อยากไปนะเอาอีหลี ที่แรกก็คือ ยายหนิงแฟนเพจสวัสดีครับพี่หนิง ยายหนิงนะครับแต่ไปเจอตัวจริงแล้วจะต้องเรียกว่าพี่หนิงเพราะว่าเพื่อน ยังเป็นสาวอยู่นะครับ ดูแบบ โตจริงเพิ่นเนี่ยบ่ได้คือสาวไห้สาวหน้าเลยเด้พี่น้องเจ้าของเพจยายหนิงนะครับ ไปเจอกันที่อุดรธานีเมื่อกี้นะครับพอดี เพิ่นเป็น ทีมงานคนสนิทของเจ้าภาพนะครับเป็นแขกของเจ้าภาพ จางใจก็ลอยไป พักผ่อนเพียงพอก็มีเองบอส มัน ก็มีหลักการ นะครับในทางแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ที่เขาก็เรียนรู้อยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกครับก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ มียามใดก็ มีครับ มียามใดก็มีบางคนอยู่กันเป็น10 ปีก็ยังบ่แต่น้องบาทกับน้องเดียเนี่ยบาทคำผุนเนี่ยก็อยู่กันบ่แม่น เกือบ10 ปีพุ่นบ่จังมี นะครับ feel joy ๆอย่าไปตั้งใจมาก แม่นครับตอนนี้ผมกับ feel joy ๆครับ บ่แม่นบ่อยากได้เด้ไผสิบ่อยากได้เนาะ ถึงเวลาสิมาเองครับว่าเชื่อแบบนั้นครับ ถูกที่ถูกเวลา จะมีคุณค่าและ สวยงาม มู่ข่อยสิบ่คืนฮอดทีเดียวนึงอ๋อเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง ที่จริงก็ได้รับตบปากรับคำไปแล้วเนาะแล้วก็มันก็ได้ดำเนินการนะทั้งเจ้าภาพทั้ง เอเจนซี่บริษัทคืออันนี้คือเราไปโดยบริษัท Top Line Music นะครับ Top Line Music เป็นคนรับประกันคือเรา รับงานจาก Top Line นะครับซึ่ง Top Line เพิ่งก็สิมีทีมงานที่ ไปจัดคอนเสิร์ตอยู่ยุโรปนะครับ บริษัท Top Line คือท่านนายห้างทวีชัยเฮานี่แหละ นะฮะแล้วที่นี่ ช่วงนี้ก็คือต้องเตรียมเอกสารเพื่อที่จะไปยื่นวีซ่าแต่คุณแอนอรดีแบบมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแบบเขาไปตั้งเดือนนึง แบบ กลับมามันต้องได้เริ่มต้นใหม่ไหมกับแฟนคลับที่อยู่บ้านเรา ไม่หรอกกับเฮา ที่จริงอ่ะศิลปินทุกคนเขามีไปคือที่จริงอ่ะ บ่ไปต่างประเทศก็ได้เพราะว่าตอนนี้งานอยู่บ้านเฮามัน ก็ แทบจะไม่ได้หยุดอยู่แล้วแม่นบ่ครับงานอยู่บ้านเฮาซึ่งการเดินทางการเยี่ยงมันอยู่บ้านเฮามันก็สะดวกเนาะได้อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวแล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบปกติเนาะแต่ถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ยมันต้องได้เดินทางตลอดมันต้องได้ปรับการกินการอยู่การหลับการนอนการใช้ชีวิต ภาษาอย่างเขาก็บ่ได้เห็นบ่ครับแต่เขาก็มีทีมงานพาเราไปแหละ แล้วมันก็คันไปหลายคนนึงสิก็ยากกับการโหลดกระเป๋าโหลดของแต่ไป แต่ละเมืองแต่ละเมืองมันต้องเดินทางด้วยเครื่องบิน ตอนแอนไปออสเตรเลียรอบที่ผ่านมา คือมันมีความรู้สึกว่ามันยุ่งยาก อยู่บ้านเฮามันก็มีงานอยู่จังซี่ไหมครับก็บ่ได้หยุดกันเลย แต่ก็เลยว่าเฮาได้รับปากผู้ใหญ่แล้วเฮาก็ไปละถือว่าเฮาได้ไปพบปะพี่น้อง พี่น้อง ต่างประเทศพี่น้องยุโรปบางคนเพิ่นบ่ได้มาเมืองไทยหรือโดนๆเพิ่นบ่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอตัวจริงเฮาอ่ะเฮาก็สิได้ไปเจอเพิ่น ถือว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศเดือนนึงอดเอาพี่น้องบ้านเฮาก็ คือกับผมก็สิพยายามไล่พยายามอัปเดตอีหยังให้ติดตามกันทั้งโซเชียลอยู่ตลอดนะ เพิ่นย่านแบบกลับมาเมืองไทยแล้วมันเงียบเพิ่นว่า <laughs> บ่เงียบดอกเฮาก็ยังมีผลงานคือเก่า เมื่อคืนที่เพชรบูรณ์สนุกมากครับหนาวด้วยขอบินไปด้วยนะคะในกลุ่มปิดครับบอสขอบคุณครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะมันยังอีกยาวไกลอยู่ เขารอน้องแฝดเข้าโรงเรียนแล้วมาช่วยเลี้ยงน้อง บางประเทศก็เปิดขายบัตรคอนเสิร์ตแล้วครับ ผมไปเจอ อาจารย์เปเป้เพิ่นเฮ็ดงานกับศิลปินแกรมมี่ มือที่ไปเล่นอุดรล่ะเพิ่นมาหาผมหลังเวทีเพิ่นว่าเนี่ยบอย เฮาสิได้ไปเจอกันอยู่เด้อ้ายสิไปกับการตองว่าซั่น ปกติเพิ่นไปกับมนแคนกับศิลปินแกรมมี่ไปต่างประเทศนะครับ อาจารย์เปเป้ ผมก็เลยคิดว่าทางพุ่นเพิ่นก็สิชั่วแล้วล่ะแล้ววันนี้ผมก็เลยมาสรุปจะเอาดนตรีไปด้วยนะครับ ดนตรีอาจารย์นักดนตรีไปด้วย4ชิ้นมันเฮาสิได้เต็มที่เนาะ คือเขาให้โควต้ามาตอนแรก12คน12คนสำหรับการเดินทางไปใน หนุ่มมีซ้อก็อยู่น้ำกันเก่าปีกว่าสิมีลูกแม่นบ่ครับเขาบ่ได้ท้อดอกครับผมก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็บ่ได้กดดันอิหยังมากมาย เพิ่นให้โควตามาเก่าคน12คนครับสำหรับการเดินทางก็คิดว่าแดนเซอร์ไป4เอาน้องยูโรไปด้วย เอายูโรไปหาเอื่อยๆสาวๆยุโรปเอาน้องยูโรไปด้วยแล้วก็มี LD มีบอยศิริชัย4 5 6 7 7แล้ว ช่างแต่งหน้าทำผม1เป็น8 9มือสาว10ช่างแต่งหน้า ที่นี่ผมก็เลยว่ามันพ่อกระเทือนน่ะขออีก3คนวันนี้ผมก็เลยขอโควต้าเข้าไปอีกว่าขออีก3คนซึ่งต่อหัวเนี่ย มันสิมีงบประมาณอยู่ประมาณ 300,000 อันนี้คือเจ้าภาพรับผิดชอบก็คือค่าที่พักค่าเดินทางไปจากเมืองไทยแล้วก็เดินทางระหว่าง เมืองต่อเมือง งานต่องานนั่นเสียครับจนถึง ทั้งไปทั้งกลับและ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างในระหว่าง1เดือนนะครับต่อหัวมันจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาท นะครับผมก็เลยขอไปกับ3คนกับ900,000เพิ่นก็เลยอนุมัติแล้วฉะนั้นก็เลยจะเอานักดนตรีไปเลยมันสิได้ม่วนกันครับ คือเล่น backing track กับเล่นดนตรีสดมันต่างกันนะครับ เล่น backing track คือดนตรีมันก็จะมีเฉพาะเวลาร้องเพลงแต่พอเวลาที่เรา entertain เนี่ย มันจะแห้ง เหมือนที่ไปออสเตรเลียที่ผ่านมา เปิด backing track เฮ็ด sound สดไปให้นักดนตรี วงเรานี่แหละไปเล่นสดในห้องอัดแล้วเราก็บันทึกเป็นไฟล์ไปเปิดแล้วเราก็ร้องแล้วก็มีแค่แดนเซอร์ ตอนนั้นไปประมาณ8หรือ9คนเนี่ยครับไปออสเตรเลียซึ่งมันก็แห้งมันก็แบบมันไม่มีชีวิตอะเวลามันก็ไม่ใช่ feel คอนเสิร์ตเนาะมันก็เหมือนเราร้องคาราโอเกะ นะครับรอบนี้ก็เลยขอแบบ เอานักดนตรีไป นักดนตรีไป4ชิ้นที่จำเป็นครับก็คือกีตาร์เบส คีย์บอร์ดแล้วก็ กลองแล้วก็ เครื่องอีสาน นะครับ ไอยูโรกลับไปครับยูโรกลับไป เดี๋ยวสิได้ประชุมทีมงานนี่ครับเพราะว่าบางส่วนที่เขาไม่ได้ไปเราก็ต้องดูแลเพราะเขาอยู่เป็นลูกน้องเราห้องสิปล่อยให้เขาตกงานโดยที่ไม่ได้ยังชีพเขาเลยก็ไม่ได้อันนี้คือ ความห่วงใยความในฐานะการเป็นหัวหน้าที่เขามีลูกน้อง เพราะว่ามันเอาไปหมดก็ไม่ได้ค่าใช้จ่ายมันสูงซึ่งเขาก็มี budget ให้ในราคานี้แล้วมันก็สูงแล้วนะครับเพราะว่าเขาไปต่างประเทศเนาะกับการเดินทางมันบ่ครับ กสิทำความเข้าใจกับทีมงานคนที่บ่ได้ไปจังซี่กะ คือบางคนเขาอาจสิบ่ได้อยากไปแต่เพราะมันไปตั้งเดือนนึง นะครับเราอาจจะมีค่า เบี้ยเลี้ยงให้อยู่แล้วก็สามารถไปรับจ็อบได้อะไรประมาณนี้ในห้วงเวลา1เดือนกลับมาเราก็มาฟอร์มทีมกันเหมือนเดิม นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณเนี่ยเรากังวลกันในความเราเป็นหัวหน้าเนาะความ มีจิตใจโอบอ้อมอารีแล้วก็มีความเป็นผู้นำสิ่งที่เราบ่อยากไปอย่างหนึ่งคือมัน ไม่สามารถไปได้หมดทุกคน นะครับ บ่สามารถไปได้หมดทุกคนซึ่งทีมงานอีหลีเนี่ยมี30คนแม่นมา แต่ถ้าเราไป15คนเนี่ยก็ทิ้งต้องปล่อยอีก10กว่าคนเนี่ย เขาก็ต้อง ดูแลเขาคือเขา นี่แหละครับ ก็เข้าใจเราอยู่แต่ว่าเขาก็ต้องมีทางออก นะฮะผมก็เดี๋ยวผมก็สิได้ประชุมทีมงาน ถ้าถามว่าผมเป็นจังใดก็ได้เพราะว่าผมก็ไปมาทุกประเทศแล้ว ผมก็ไปมาทุกประเทศแล้วครับผมไปจังใดก็ได้ผมบ่ไปก็ได้เพราะว่ายิ่งช่วงนั้นผมก็ต้องซ้อมต้องอะไรมันเป็นช่วง เดือนกรกฎาคมที่ผมเริ่มซ้อมวงใหญ่แล้วสำหรับปีหน้า นะครับกรกฎาสิงหา ไลฟ์สดบ่อยๆให้ FC เดี๋ยวก็หายคิดฮอดครับผม ไลฟ์สดบ่อยๆนี่ก็สิเป็นผมแหละครับ ที่เขาสิได้เห็นกันบ่อยอีหลีเพราะผมก็ไลฟ์ทุกมื้ออยู่แล้วนะฮะ ย่ำใดแบบบ่มีหมู่มีหยังสิผมก็ไลฟ์แอบไปไลฟ์ใน TikTok บ้างในเพจบ้างนะครับแต่ว่าคุณ LD เขาจะมี safe zone ของเขา นะครับเขาก็สิไลฟ์ทั้ง IG เขาก็จังไปจอบเอาเด้อสำหรับเป็นผู้ใดเป็นแฟนคลับ LD นะครับ เรามือใดเรา <coughs> ไม่ติดภารกิจอะไรที่มันเร่งรีบมากมาย หรือพร้อม ตอนไหนเขาก็จะไลฟ์ใน IG นะไปติดตาม IG ไว้ แม่แอนขึ้นเวทีที่เดชอุดมกี่โมงครับน่าจะ 3 ทุ่มครึ่งครับ 3 ทุ่มครึ่งนี้จะไปที่กาชาดก่อนนะครับ แล้วก็ 4 ทุ่มก็ขึ้นเวทีใหญ่นะเป็นงานกาชาดเดชอุดมอุบลราชธานีครับ on tour ปกติแล้วถ้าผม on tour แอนก็จะอยู่กรุงเทพนะงานเพื่อนแต่ว่า2 รอบแล้วที่ผมเข้ากรุงเทพ ผมเข้ากรุงเทพ แต่แอนอยู่อีสาน ผมอยู่อีสานแอนอยู่กรุงเทพ แต่เฮาก็พยายามจัดสรรหลายมันได้อยู่น้ำกัน ผมยังมาท่านกินแรงดินี่ มื้อนี้ก็เบิ่งน้องแอนไลฟ์ IG ตอนเช้าค่ะกับน้องเพชรน้องพลอยสนุกมาก ครับเพื่อนก็จะไปไลฟ์ ที่ IG นะเป็นหลักเป็น safe zone ของเพื่อนที่รู้สึกว่าไลฟ์อยู่หมองหันแล้วสบายใจ พี่บอยมีแผนจะโละตู้ เหมือนพี่แอนไหมคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเสื้อผ้าผมมีแต่เสื้อผ้าที่ แม่แม่พี่ๆหรือแฟนคลับส่งมาให้ใส่ ผมก็เลยไม่มีอะไรที่จะโละแล้วทีนี้มัน ก็ไม่ได้ดูน่าเอามาโละเหมือนเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ ผมก็เลยบ่มั่นใจคืออันไหนที่ไม่ใส่แล้วก็ให้ลูกให้หลานให้ ลูกน้องในวง แจกจ่ายเขาไปใส่ แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ ซื้อเสื้อผ้าอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดที่ใส่อยู่เดี๋ยวนี้ นอกจากแฟนหลักๆเลย หลักๆเลยเนี่ยก็คือกับเมียซื้อให้ละครับจังนี่จังเสื้อผ้าจังเอียงเสียครับ แอนก็เป็นคนจัดหา แล้วก็เป็นแม่ๆซื้อมาให้นะครับ ซื้อมาให้แบบเขาก็ใส่มีอะไรก็ใส่อันนั้น อย่าปล่อยให้ FC เหงาเดี๋ยวบอสไม่ปล่อยเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ มูเจ้าต้องจอบผมแล้วมูเจ้าต้องฮักผมเด้ เบิ่งคลิปยายแตนกับน้องเพชรน้องพลอยขอบคุณครับป้าด 2,800 คน เนี่ยวันนี้หยุดครับมื้อนี้หยุด อากาศบ้านเฮากำลังดีเนาะ ครับทั้งภาคเหนือภาคอีสานก็เป็นอากาศเย็นนะอาจจะเป็นห่วงแต่พี่น้องภาคใต้เฮาเจอฝนก็น่าจะยาวฤดูฝนของภาคใต้ภาคใต้ก็จะมีแค่หน้าฝนแล้วก็หน้าร้อน แต่ส่วนมากก็จะเป็นฝน นะครับ ถามคนฮอดใส่แล้ว ถึงไหนแล้วครับ เหมือนแบตผมจะหมด ผมต้องไปหาที่ชาร์จแบต ขายบัตรกลุ่มปิดช่วยกันนะครับเหมาเดือนธันวาคมก็อยากให้ทุกคนรีบเข้ากลุ่มเลยตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป นะครับเพื่อที่จะ ได้สนับสนุนในกลุ่มปิด เข้ากลุ่มรอชมไลฟ์ของใจเกินร้อย นะครับมีคุณแนนอรดีด้วยนะ EP 7 EP 8 EP 9นะครับ EP 9ก็คือคืนเขาดาว ก็อยากให้ทุกคนฝ่าวเข้ากลุ่มครับผม พี่ๆแม่ๆทุกๆท่านนะครับรีบเข้ากลุ่มไปเลย เมา355 บาทซื้อเป็นรอบ EP 7นี้125 บาท นะครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มไลฟ์ พรุ่งนี้เลยนะครับแถมเข้าไปในกลุ่มกทม.อากาศเย็นนิดหนึ่งครับโดนน้องจามตกเข้าจังๆน้องน่ารักเขินน้องจามสุดๆเลยพี่บอยตอนนี้เอ็นดูน้องมากครับ